สำหรับคุณผู้ชมที่ประกอบอาชีพอิสระและได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะวันเสาร์ที่ผ่านมา 20 ล้านคนแหละจ้องอยู่หน้าจอมือถือจ้องนั่งอยู่หน้าคอมพยายามจะลงทะเบียนให้ได้ระบบล่มไปบางคนลงได้แต่พอลงได้มันก็มีปัญหาคาใจลงได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่จะได้เงินล่ะคะเขาก็สงสัยมารวมถึงเรื่องของการเปิดบัญชีด้วยเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไขข้อข้องใจนี้ให้ฟังมาดูเรื่องของการรับเงินก่อนนะคะ
ค่ะ อา
นายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังพูดถึงขั้นตอนก่อนนะขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนเนี่ยบอกว่าลำดับเป็นแบบนี้ค่ะหลังจากประชาชนลงทะเบียนหน้าจอเขาจะบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับเงินคุณจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อคุณผ่านขั้นตอนต่อมาขั้นตอนต่อมาคือการตรวจสอบคุณสมบัติครบถ้วนไหมเป็นแรงงานไหมเป็นลูกจ้างมีอาชีพอิสระไหมไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมจริงหรือไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างไรตรวจหลายข้อพอผ่านขั้นตอนนี้แล้วคุณจะได้รับ SMS ยืนยันผ่านทางโทรศัพท์มือถือที่คุณผู้ชมลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ไว้นั่นแหละสรุปว่าคุณผู้ชมได้รับแน่นอนทีนี้ หลังจากได้รับ SMS แล้วคำถามต่อมาเมื่อไหร่ล่ะจะได้รับเงินเพราะว่ารออยู่มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นแล้ว ทางโฆษกกระทรวงการคลังบอกว่าถ้าเข้าเกณฑ์ทั้งหมดได้รับ SMS แล้วคาดว่าภายใน7วันค่ะจะได้รับเงินเยียวยาอย่างแน่นอน โฆษกกระทรวงการคลังนะคะเตือนไปยังคนที่หักหัวคิวรับจ้างลงทะเบียนด้วยเพราะว่ามีบางคนไงคะอาศัยช่วงเวลาแบบเนี้ยสำหรับคนที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์มือถือยังไม่เป็นเนี่ยนะคะ low technology บางคนเขาก็เลยบอกฉันลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ได้มีคนใช้ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวผมรับจ้างลงให้แต่ขอ500
ค่ะ
บาท
อา
เขาบอกว่าทำอย่างนี้ฐานฉ้อโกงนะจ๊ะมีความผิดทางอาญาค่ะตามหาอยู่ตอนนี้จับมาลงโทษแน่นอนนะคะโทษก็คือจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทอย่าทำเลยค่ะขณะที่มีความสับสนอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินว่า เราจะต้องเปิดบัญชีเฉพาะธนาคารออมสินหรือว่าธนาคารเฉพาะกิจของรัฐหรือเปล่าอย่างธกส.เนี่ยนะคะ ไม่นะคะ คือธนาคารออมสินเนี่ยบอกว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้จะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติแต่กลัวค่ะกลัวจะมีคนไปรอเปิดบัญชีเป็นจำนวนมากและการอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้มันจะเอื้อต่อการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 เขาเลยบอกว่าไม่ต้องใช้บัญชีของธกส.และออมสิน
ใช่ ค่ะ
เปิดให้บริการนะแต่ไม่รับเปิดบัญชีค่ะ
คุณผู้ชมฟังแล้วปฏิบัติตามด้วยนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเว็บปลอมนะคะเวลาลงทะเบียนเนี่ยท่านดูดีๆนะคะว่าใช่
ค่ะ
www เราไม่ทิ้งกัน .com หรือเปล่านะคะอีกเรื่องหนึ่งหลายคนกังวลว่าเอ๊ะไปลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวสรรพากรจะคิดบัญชีเรื่องของภาษีย้อนหลังหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะไม่เกี่ยวกันค่ะ
ค่ะ อาๆๆ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของโควิดนั่นแหละค่ะเรื่องเดียวกันแต่2อารมณ์ที่ใต้กับอีสานที่ใต้ก่อนเลยค่ะโรงพยาบาลเกาะพะงันนี่เขาทำอะไรกัน ชูมือเฮกันเลยนะคะทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลค่ะดีใจเพราะว่าเอาชนะโควิดยกหนึ่งได้แล้วผู้ป่วยรายแรกของอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะรักษาจนหายกลับบ้านได้แล้วค่ะเป็นแอร์โฮสเตสชาวต่างชาตินะคะเขาก็ดีใจแบบนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่อีสานค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี่อันนี้เรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้นที่อีสานค่ะมีคุณหมอท่านหนึ่งเนี่ยโพสต์ Facebook บอกว่าระบายความรู้สึกในใจคือเหน็ดเหนื่อยในฐานะนักรบเสื้อกาวต่อสู้กับโควิดโรคร้ายแรงแต่พอออกไปซื้อข้าวซื้อของโดนแม่ค้ารังเกียจ
อ้าว
ไม่อยากจะขายของให้เพราะว่ากลัวติดเชื้อเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทำให้หมอหลายคนเนี่ยไม่กล้าแวะไปซื้อของต้องเปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาไม่ใส่ชุดกาวแล้วนะ
อืม
เปลี่ยนเป็นชุดธรรมดากลัวว่าพ่อค้าแม่ค้าจะรังเกียจเอาล่ะพอเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะหลายคนก็แบบเห็นใจนะเห็นใจคุณหมอ
เออเห็นใจ
ก็เลยส่งอาหารส่งขนมส่งน้ำไปให้คุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณแทนคุณหมอด้วยนะคะช่วยกันนะคะในยามแบบนี้นะคะ